สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ สาขาจัตุรัส สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย มีพื้นที่รับผิดชอบ สอง อำเภอ ได้แก่ อำเภอจัตุรัส และอำเภอเนินสง่า มีปริมาณเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบ รวม เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด แปลง มีประชาชนขอรับบริการมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายต่อปี และจัดเก็บรายได้ประมาณ สี่สิบ ล้านบาทต่อปี ให้บริการด้วยมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ทำให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดี มีความสะดวก รวดเร็ว สร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ สาขาจัตุรัส ได้ตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำที่ใช้สำหรับบริการประชาชน ให้มีความน่าใช้ ถูกสุขลักษณะ สวย สะอาด เพียงพอและปลอดภัย โดยได้มีการพัฒนาและปรับปรุงห้องน้ำประชาชน จนได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด เอช เอ เอส จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ห้องน้ำสำหรับประชาชนของสำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ สาขาจัตุรัส เป็นอาคารชั้นเดียว ตั้งอยู่ด้านข้างอาคารสำนักงานที่ดิน มองเห็นได้สะดวก ไม่ลับสายตา มีการออกแบบที่เน้นความโปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีห้องน้ำแยกชายหญิงอย่างละสองห้อง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ผู้สูงวัย หญิงตั้งครรภ์ และเพศทางเลือกอีกหนึ่งห้อง ห้องน้ำชายมีโถปัสสาวะสองโถ มีแถบเตือนอันตรายทางลาดสำหรับรถเข็น มีราวกันล้ม มีการติดตั้งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หากมีกรณีฉุกเฉิน สามารถกดขอความช่วยเหลือได้ทันที ประตูห้องน้ำทุกห้องอยู่ในสภาพที่ดี ที่จับเปิดปิดสะอาด จำนวนห้องน้ำมีเพียงพอต่อการใช้งาน และพร้อมให้บริการตลอดเวลาที่เปิดทำการ ภายในห้องน้ำ บริเวณพื้นและเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ กลอนประตูผนังเพดาน อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจกเงาใสสะอาด ไม่มีคราบ รวมถึงโถส้วม โถปัสสาวะที่กดสะอาด สายฉีดชำระสะอาดอยู่ในสภาพดี ไม่ชำรุด มีน้ำสะอาดใช้เพียงพอตลอดเวลา โดยมีการติดตั้งถังสำรองน้ำไว้ใช้งาน มีสบู่ล้างมือและกระดาษชำระให้ใช้ตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ มีถังขยะ มีฝาปิดตั้งอยู่ในจุดที่สะดวกต่อการใช้งาน มีการจัดวางได้อย่างเหมาะสมในทุกจุด สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลและถังกักเก็บไม่รั่ว แตก หรือชำรุด มีการระบายอากาศที่ดี มีแสงสว่างเพียงพอ มองเห็นได้ทั่วบริเวณ ทำให้ห้องน้ำสะอาดและแห้งไม่มีกลิ่นเหม็น สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ สาขาจัตุรัส มีพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำ พร้อมตารางการทำความสะอาด มีการจัดการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีการใช้สาร อี เอ็ม ในการช่วยย่อยสลาย มีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณห้องน้ำ จัดสวนหย่อมและปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และเพิ่มความสวยงาม มีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณโดยรอบห้องน้ำให้สะอาด ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง จัดที่นั่งสำหรับพักรอคอยในการใช้ห้องน้ำของประชาชนผู้มาใช้บริการ มีการกำหนดให้บริเวณห้องน้ำเป็นเขตปลอดบุหรี่ ทำป้ายรณรงค์เพื่อการประหยัดกระดาษ น้ำ ไฟฟ้าอย่างเหมาะสม นอกจากนั้นยังมี คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับห้องน้ำเพื่อสร้างความพึงพอใจ มีป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับที่ดินติดไว้ในบริเวณห้องน้ำ สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ สาขาจัตุรัส มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะพัฒนาการดำเนินงานในทุกๆด้านอย่างดีที่สุด ด้วยหัวใจที่พร้อมให้บริการ